สำหรับหัวข้อในวันนี้ก็จะเป็นเรื่องนัยน์ตาและการเห็นภาพนะคะ แล้วก็จะเรียนเกี่ยวกับโครงสร้างของลูกนัยน์ตารวมทั้งความผิดปกติที่เกิดจากดวงตาด้วยค่ะ นัยน์ตาของคนเราจะประกอบไปด้วยเนื้อเยื่อทั้งหมดสามชั้นด้วยกัน ก็จะมีชั้นสเคอรา ชั้นคอรอยด์ แล้วก็ชั้นในสุดเป็นชั้นเรตินานะคะ เรามาดูชั้นนอกสุดกันก่อน ชั้นนอกสุดเรียกว่าชั้นสเคอรานะคะ ก็จะเป็นส่วนของตาขาวที่เราเรียกว่าตาขาวนะคะ ชั้นสเคอราก็จะกินเนื้อที่ประมาณนี้นะคะ รวมทั้งส่วนที่โค้งนูนออกมานะคะ ที่เป็นใสๆทั้งหมด นี่คือชั้นสเคอรานะคะ จะเป็นส่วนของตาขาว ทีนี้ชั้นสเคอราเนี่ยมันจะเป็นผนังที่หนาและเหนียวมาก เพื่อปกป้องดวงตาไม่ให้เป็นอันตรายนะคะ เอ่อ ชิ้นส่วนที่สำคัญที่สุดของส่วนนี้เราเรียกว่ากระจกตานะคะ หรือคอร์เนียนะคะ นี่คือกระจกตาบริเวณนี้นะคะ มันจะเป็นบริเวณที่แสงจะทะลุผ่านเข้าไปนะคะ ส่วนด้านหลังนี่เป็นเส้นประสาทนะคะ เส้นประสาทที่แยกออกไปจากดวงตานะคะ กระจกตาก็จะเป็นส่วนที่นูนขึ้นมาตรงนี้ที่เห็นได้ชัดเจน ทีนี้ต่อไปชั้นคอรอยด์นะคะ ชั้นคอรอยด์ก็คือชั้นถัดเข้าไปข้างใน ชั้นคอรอยด์ก็คือส่วนที่เป็นสีแดงเข้มเห็นไหมคะ ตามรูปจะหักพับมาให้เห็นนิดหนึ่ง แต่สีเหลืองนี่คือไม่ใช่นะคะ ชั้นคอรอยด์ชั้นนี้จะมีชิ้นส่วนที่สำคัญก็คือม่านตานะคะ ม่านตา รวมทั้งเลนตานะคะ ชั้นนี้จะเป็นชั้นที่มีเส้นเลือดอยู่เยอะมาก ซึ่งจะทำหน้าที่ลำเลียงสารอาหารแล้วก็ก๊าซออกซิเจนนะคะ ให้กับเนื้อเยื่อชั้นในสุดเข้าไปอีก อ่ะ ทีนี้บริเวณม่านตา ภาษาอังกฤษเราจะเรียกว่า ไอริส ม่านตาตรงนี้นะคะ มันสามารถที่จะหดได้ขยายได้ ซึ่งขึ้นอยู่กับรูม่านตานะคะ ช่องเล็กๆที่เป็นรูกลมๆ ถ้าเรามองดวงตาตรงๆเนี่ยเราจะเห็นเป็นรูเล็กๆ ตรงนี้เราเรียกว่าปิวปิ้วหรือรูม่านตานะคะ ช่องนี้หดได้ขยายได้ ส่วนม่านตาก็คือส่วนที่ห้อยย้อยปิดลงมารวมทั้งจากข้างล่างขึ้นไป ม่านตาก็จะเป็นบริเวณที่ทำให้เรามีสีตาต่างกันนะคะ ส่วนปิวปิ้วหรือรูม่านตาเนี่ย มันจะเป็นส่วนที่นะคะปิวปิ้วอ่ะแสงมันจะทะลุผ่านช่องแสงจะทะลุผ่านเข้ามานะคะ เราเรียกว่าปิวปิ้วอ่ะทีนี้มาดูรูปอีกรูปหนึ่งนะคะ นะคะ ตรงบริเวณโค้งๆตรงนี้เราเรียกว่า กระจกตา นะคะ กระจกตาเนี่ยคือคอร์เนีย นูนๆ ตรงนี้คือม่านตาหรือไอริส ถ้าตามรูปเราจะเห็นเป็นสีเขียวก็คือพวกฝั่งยุโรปนะคะ พวกชาวตะวันตก มันดวงตาก็จะเป็นสีเขียว สีฟ้าพวกนี้ ปิวปิวก็คือช่องบริเวณนี้ นะคะ ปิวปิวเป็นรูม่านตา ต่อไป ทีนี้เห็นเห็นหรือยังคะ รูม่านตาก็คือตำแหน่งเนี้ยที่เราเห็นสีดำๆน่ะ มันสามารถที่จะ ทำให้ม่านตาเนี่ยขยายได้หดได้ตามปริมาณแสงที่ ดวงตาได้รับนะคะ ถ้าแสงจ้ามากเนี่ยรูม่านตาก็จะพยายามที่จะบีบให้แคบลง แต่ถ้าแสงน้อย ม่านตาก็จะขยายออกไปนะคะ ดังนั้นถ้าเราเอานิ้วยืดหดเข้าหดออกตรงบริเวณข้างหน้าหน้าดวงตาของเราเนี่ยจะสังเกตเห็นได้เลยว่ารูม่านตาของเราบางครั้งมันจะแคบลงแล้วก็ขยายออกได้ต้องส่องกระจกดูหรือไม่ก็ต้องดูจากของเพื่อนเอานะคะ ดูรูปนี้ชัดๆอีกทีหนึ่ง นะคะตำแหน่งของปิวปิวคือตำแหน่งเนี้ยเนี่ยสีดำๆน่ะนะคะเราเรียกว่ารูม่านตา ส่วนไอริสหรือม่านตาก็คือตำแหน่งนี้ นะคะทั้งบนและล่างเป็นส่วนที่แสดงสีตาของคนเรานั่นเอง นะคะส่วนข้างในตรงนี้คือเลนส์นะคะ ดูองค์ประกอบถัดไป มาดูตรงนี้ก่อน ถ้าแสงจ้ามากเกินไปอย่างเช่นเวลาที่เราโดนแฟลชจากกล้องถ่ายรูปสาดใส่อย่างเงี้ยหรือตื่นเช้ามาลืมตาและแสงอาทิตย์มันสาดมาเข้าเต็มตา รูม่านตาเราจะปรับให้เล็กลงโดยอัตโนมัติเพราะแสงมากเกินไปพอรูม่านตาเราหรี่ให้เล็กลงหรือแคบลงเนี่ยเราจะเห็นปริมาณม่านตาเนี่ยเนื้อม่านตาเนี่ยใหญ่หรือหนานั่นเอง แต่ถ้าบริเวณที่มีแสงน้อยนะคะแสงมันน้อยมาก ม่านตาเราก็จะพยายามถ่างหรือขยายออกเพื่อรับแสงเข้าไปเพื่อทำให้ปริมาณแสงเพียงพอต่อการมองเห็นนะคะ <coughs> ดังนั้นถ้าแสงมากรูม่านตาก็จะหรี่ เล็กลงแต่ถ้าแสงน้อยม่านตาก็จะขยาย นะคะ คนที่ใกล้ตายอ่ะ ม่านตาจะไม่ค่อยตอบสนองเวลาที่หมอเขาเอาไฟฉายส่องดูนะคะ ชั้นในสุดนะคะ ชั้นในสุด ก็จะเรียกว่าชั้นเรตินา ชั้นในสุดนะคะ คือบริเวณที่เป็นสีเหลืองๆเห็นไหมคะ ชั้นในสุดเนี้ย จะมี อวัยวะที่สำคัญก็คือเซลล์ รับแสงนะคะ เซลล์มันก็จะมีสองชนิดก็คือเซลล์รูปแท่งกับเซลล์รูปกรวย ซึ่งทำหน้าที่ต่างกันนะคะ เซลล์รับแสงเนี่ยมันจะทำหน้าที่เทียบได้กับฟิล์มของกล้องถ่ายรูป นะคะ คือพูดง่ายๆว่าถ้าไม่มีเซลล์รูปแท่งกับเซลล์รูปกรวยอ่ะ เราก็จะมองมองภาพ ไม่ไม่เห็นน่ะนะคะ ว่าเป็นภาพสีภาพขาวดำอะไรแบบเนี้ย ทีนี้มาดู ว่าเซลล์รูปแท่งกับเซลล์รูปกรวยรูปร่างหน้าตาเป็นยังไง แล้วเขาทำหน้าที่อะไรนะคะ รูปนี้ก็จะตรงกับในเอกสาร ซึ่งในเอกสารจะไม่ชัด ดังนั้นขอให้วาด เอาดินสอวาดแล้วก็ลงสีด้วยนะคะ เซลล์รูปแท่งภาษาอังกฤษเรียกว่า rod cell รูปร่างหน้าตาเป็นแบบนี้ นะคะ อ่า ส่วนเซลล์รูปกรวยหรือ cone cell cone ให้นึกถึงไอศครีมโคนนะคะ ปลายแหลมนะคะ อ่า แล้วก็บานออกแบบนี้นะคะ เรียกว่าเซลล์รูปโคน อันนี้เซลล์รูปแท่งก็คือเป็นแท่งตรงๆขึ้นไปนะคะ อ่า ทีนี้ ตรงบริเวณนี้เห็นไหมคะ เราจะเห็นว่ามีไมโทคอนเดรียมาโผล่ตรงนี้ด้วย แสดงว่ามันต้องมีการใช้พลังงานเพื่อส่งกระแสประสาทนะคะ ส่งกระแสประสาทเข้าไป เพื่อส่งสัญญาณไปยังสมองนะคะ อ่ะ มาดูหน้าที่เซลล์รูปแท่ง อันนี้เป็น ภาพขยายนะคะ เซลล์รูปแท่ง อ่ะ มันก็จะเป็นแท่งตรงๆแบบนี้ค่ะนะคะ เนี่ยคือเซลล์รูปแท่งหมดเลย สีแดงๆเนี่ยนะ นี่ก็เหมือนกันนะคะ เซลล์รูปแท่ง หน้าที่ของเซลล์รูปแท่ง จะทำให้เราสามารถมองเห็นภาพขาวดำได้ดี เอ่อ เพราะว่าเซลล์รูปแท่งจะรับแสงสว่างได้ไวมากๆ แม้ในที่ที่มีแสงน้อย นะคะ ซึ่ง รงควัตถุที่สำคัญที่ทำหน้าที่ ทำให้เราเห็นภาพขาวดำได้นะคะ รงควัตถุอันนี้เราเรียกว่าโรดอปซิน เป็นสารสีม่วงๆแดงๆนะคะ จะอยู่ในเซลล์รูปแท่ง นะคะ สรุปก็คือจะทำให้เราเห็นเป็นภาพขาวดำนั่นเอง เซลล์รูปแท่ง มาดูเซลล์รูปกรวย นะคะ ซึ่งอยู่ในชั้นในของเรตินานะคะ ตอนนี้ location ยังอยู่ชั้นใน อ่ะ เซลล์รูปกรวยหรือ cone cell ก็คืออันนี้ นี่ นี่ ซึ่งมันจะแทรกอยู่เห็นไหมคะ อ่ะ ในชั้นในของเรตินา นะคะ นะ หัวของมันนะคะ ก็จะเป็นทรงกรวยนะคะ เซลล์รูปกรวยจะทำหน้าที่บอกความแตกต่างของสี ดังนั้นเซลล์รูปกรวยจะต้องการแสงสว่างมากๆ แต่ถ้าเซลล์รูปแท่งน่ะจะทำหน้าที่ได้ดีในที่แสงสว่างน้อยๆนะคะ ที่สลัวสลัวอะไรแบบเนี้ย ก็ก็ก็ได้แล้ว เพราะเขาบอกแค่ภาพขาวดำ แต่เซลล์รูปกรวยจะบอกเป็นภาพสีนะคะ จะทำให้เราเห็นภาพเป็นภาพสีนั่นเอง เออรงควัตถุที่อยู่ข้างในจะเรียกว่าไอโอดอปซิน แต่เมื่อกี้เซลล์รูปแท่งเราเรียกว่าโรดอปซินนะคะ แยกให้ออกด้วย เวลาที่เรามองเห็นวัตถุอะพอมองปั๊บสมองมันจะส่งสัญญาณไปที่สมองเลยว่าภาพที่เราเห็นอะเป็นภาพอะไรแล้วก็สีอะไรนะคะ นี่มาดูตำแหน่งเห็นไหมคะ ตรงนี้คือลูกนัยน์ตาของคน ดังนั้นเขาก็จะเฉือนบริเวณเรตินาเนี่ยแล้วซูมออกไปให้เราเห็นชัดๆว่าเซลล์รูปกรวยรูปแท่งมันอยู่กันยังไง นะคะ อ่ะ อันนี้เป็นเซลล์รูปแท่ง สีนี้นะคะ สีแดงๆหน่อยนี่คือเซลล์รูปแท่ง รูปแท่ง รูปแท่ง ส่วนเซลล์รูปกรวยก็คืออันนี้นะคะ ก็จะแทรกอยู่กันไปเรื่อยๆ ทั้งรูปแท่งรูปกรวย ตรงปลายก็จะมาต่อกับเซลล์ประสาทสองขั้ว เห็นไหมคะ เซลล์ประสาทสองขั้วเราเรียนมาแล้ว ซึ่งจะพบในเรตินาจำได้ไหม กับที่เซลล์รับกลิ่นนะคะอ่ะแล้วมันก็จะต่อออกไป มีเส้นประสาทต่อเชื่อมโยงกันมาออกทางด้านหลังลูกนัยน์ตา แล้วก็เข้าไปที่สมองคู่ที่นะคะ ใช้เส้นประสาทสมองคู่ที่สอง เพื่อที่จะตรงไปรายงานสมองว่าภาพที่เห็นเป็นภาพอะไร แล้วก็เป็นภาพขาวดำหรือภาพสี นะคะ ต่อไปนะคะ มาดูเซลล์รูป มาดูรูปนี้ เราจะมาเจาะเรื่องของเซลล์รูปกรวย เซลล์รูปกรวยจะมีอยู่สามชนิดนะคะ เราเรียกว่ากรวยหรือโคนสีน้ำเงิน จำให้ดีนะคะ มีสีน้ำเงิน สีเขียว แล้วก็สีแดง มันจะไม่เหมือนกับแม่สีในทางศิลปะนะคะ ถ้าแม่สีในทางศิลปะก็จะมีน้ำเงิน สีแดง สีเหลือง ถูกไหม แต่ในแต่ในลูกตาของเราเนี่ย เซลล์รูปกรวยเราจะมีสีน้ำเงิน สีเขียว แล้วก็สีแดง เห็นไหมคะ น้ำเงิน เขียว แดง แต่เวลาที่สายตาเรามองเห็นภาพเป็นภาพสีเนี่ย มันไม่ได้มีแค่สามสี การที่เรามองเห็นวัตถุบางครั้งเป็นสีฟ้า สีเขียวอ่อน สีเหลือง สีส้ม ไปจนกระทั่งถึงสีม่วง สีอะไรแบบนี้ มันเกิดจากการที่เซลล์รูปกรวยหรือโคนเซลล์น่ะถูกกระตุ้นไม่เท่ากัน มันขึ้นอยู่กับว่าเซลล์ สีอะไรที่ถูกกระตุ้นนะคะะถ้าอย่างเซลล์รูปกรวยซึ่งเป็นสีน้ำเงินกับสีเขียวนะถูกกระตุ้นเท่าๆกัน สีที่เรามองเห็นก็จะอยู่ในช่วงนี้ แต่ถ้าสีน้ำเงินมันถูกกระตุ้นมากกว่า สีก็จะออกมาโทนนี้ นะคะ ดูนะคะ ถ้าสีแดงกับสีน้ำเงิน ถ้าโคนสีแดงกับสีน้ำเงินถูกกระตุ้นเท่าๆกันนะคะ ตรงกลางถ้าเราเอาภาพมาบรรจบบรรจบกันเนี่ยเราก็จะเห็นวัตถุเป็นสีม่วงอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ ทีนี้มาดูว่าการที่ เราเห็นวัตถุเป็นสีต่างๆนั้น ดูว่ามันมายังไง เห็นไหมคะ ถ้าโคนสีแดง ถูกเร้าเท่าๆกับโคนสีน้ำเงิน นะคะ มันก็จะผสมกัน นะคะ มันก็จะส่งสัญญาณไปที่สมอง ทำให้สมองเนี่ยแปลภาพออกมาแล้วทำให้เราเห็นภาพวัตถุเป็นสีม่วง อันนี้คือกรณีที่สายตาเรามองเห็นวัตถุสีม่วงนะคะอ่า มันก็จะถูกเซลล์ที่จะถูกกระตุ้นก็จะมีแค่โคนสีน้ำเงินกับโคนสีแดงเท่านั้น โคนสีเขียวคุณก็อยู่นิ่งๆไป นะคะ ต่อไป ถ้าโคนสีแดง ถูกเร้าเท่าๆกับโคนสีเขียว เราก็จะเห็นวัตถุเป็นสีเหลือง ถ้าโคนสีแดงถูกเร้าเป็นสองเท่าของโคนสีเขียว เราก็จะเห็นวัตถุค่อนมาทางสีส้ม อ่าแต่ถ้าไม่มีแสง นะคะ เซลล์รูปกรวยก็จะไม่ถูกเร้านะคะ โคนทั้งสามสีก็จะไม่ถูกกระตุ้นนะพูดง่ายๆ ดังนั้น ระบบประสาทก็จะแปลออกมาว่าเราเห็นวัตถุเป็นสีดำ นะคะ ก็คือทั้งโคนสามชนิดไม่ถูกกระตุ้นเลย เนื่องจากมันไม่มีแสงนั่นเอง นะคะ แล้วก็คือในเวลากลางคืน อ่ะ ทีนี้ การที่ การเห็นภาพขาวดำนะคะ มันก็เกิดจากการเร้าของเซลล์รูปแท่ง นะคะ จะมองไม่เห็นรายละเอียด นึกถึงเวลาเรามองเห็นในตอนค่ำๆอ่ะ มองเห็นวัตถุอ่ะ เราจะมองไม่เห็นหรอกว่ารายละเอียดมันเป็นยังไง เรารู้แค่ว่าเห็นเป็นเงาทะมึนทะมึน เห็นเป็นสีขาวสีเป็นภาพขาวดำแทน นะคะ แต่ถ้าเราเห็นเป็นภาพสีนั่นคือต้องมีแสงสว่างนะคะ เกิดจากเซลล์รูปกรวยหรือโคนเซลล์ถูกกระตุ้น นะคะ เราก็จะเห็นรายละเอียดหมดแหละ ว่าภาพสีนี้อาจสมมติว่าเป็นภาพ เอ่อลายดอกไม้เป็นอะไรแบบเนี้ยนะคะ เราก็จะเห็นหมดว่ารูปร่างลวดลายมันมีองค์ประกอบอะไรบ้างนะคะ นั่นคือหน้าที่ของเซลล์รูปกรวย อ่า ทีนี้มาดูมันจะมีจุดสำคัญในชีวิตของเรา คือจุดที่เราเห็นภาพชัดที่สุดกับจุดที่เรามองไม่เห็น นะคะ จุดที่เห็นภาพชัดที่สุดเราเรียกว่าจุดโฟเวียค่ะทุกคน ทีนี้จุดโฟเวียมันอยู่ตรงไหนล่ะ อ่า จุดโฟเวียคือจุดที่เห็นภาพชัดเจนที่สุดอยู่ที่ตำแหน่งนี้ รูปนี้คือรูปลูกตา นะคะ รูปลูกตา อันนี้คือด้านหลังลูกตานะ อันนี้ด้านหลัง ส่วนอันเนี้ยด้านหน้านะคะ ด้านหน้า ด้านหลัง อันนี้ถ้าเราเห็นเส้นประสาทอะเส้นประสาทสมองนะคะ ที่จะแยกไปถึงสมองเนี่ย อันนี้เส้นประสาทจากลูกตาเนี่ยนะคะ มันจะอยู่ด้านหลังของลูกตาเสมอ ดังนั้นจุดโฟเวียจะอยู่ตรงนี้ อยู่ใกล้ๆกับทางออกของเส้นประสาทนะคะ อยู่ใกล้กับช่องที่จะออกไปยังเส้นประสาทสมองคู่ที่สองอันเนี้ยนะคะ อันนี้เส้นประสาทสมองคู่ที่สอง จุดโฟเวียจะอยู่กระเถิบอยู่ใกล้ๆ อ่า นะคะ จุดนี้จะเป็นจุดที่เห็นภาพชัดที่สุด เนื่องจากเซลล์รูปกรวยมาอัดกันอยู่หนาแน่นบริเวณนี้นะคะ แสงที่สาดมาจากด้านหน้าเนี่ย มันก็ทะลุพรุบมาสาดมาตรงๆ ตกลงบนเซลล์รูปกรวยโดยตรง เราก็เลยมองเห็นภาพได้ชัดเจนมากที่สุดนะคะ แต่กลางคืนจะมองไม่เห็นนะคะะมาดูรูปลูกตารูปนี้ อันนี้คือด้านหน้า แสงกระทบเข้ามา อ่า บริเวณนี้ก็จะเป็นบริเวณที่เป็นเส้นประสาทสมองคู่ที่สองออกไปนะคะ ออกทางด้านหลัง จุดโฟเวียก็จะอยู่บริเวณนี้นะคะ มันจะอยู่เยื้องๆนิดนึง จะไม่ได้อยู่ตรงเพงพอดีนะคะ อ่า อย่าลืมนะจุดโฟเวียคือจุดที่เห็นภาพชัดที่สุดนะคะ นี่เห็นไหมคะ อันนี้คือด้านหน้า อ่า อันนี้คือกระจกตา ม่านตา เห็นไหมคะ นี่เลนส์ตา อันนี้ปิวปิวรูม่านตา นี่ พอแสงตกกระทบมานี่ จุดโฟเวียตำแหน่งเนี้ย อยู่แถวๆนี้ จะเห็นว่าช่องออกคือเส้นประสาทสมองตรงนี้เห็นไหมคะ จุดโฟเวียจะอยู่เกือบๆตรงนะคะ อยู่บริเวณเนี้ยนะคะ เป็นจุดที่ทำให้เราเห็นภาพชัดเจนที่สุด ต่อไปนะคะ จุดบอดค่ะ จุดบอดคือจุดที่มองไม่เห็นอะไรเลยนะคะ จุดที่มองไม่เห็นอะไรเลย เนื่องจากว่าบริเวณนั้นมันเป็นบริเวณที่ไม่มีทั้งเซลล์รูปแท่ง แล้วก็ไม่มีเซลล์รูปกรวยอยู่เลย จุดบอดอยู่ตรงนี้พอดีนะคะ blind spot เราเรียกว่า blind spot blind แปลว่าตาบอดนะคะ ก็คือจุดเนี้ย เพราะมันเป็นช่องที่เป็นทางออกของเส้นประสาทพอดีนะคะ ด้านหลังลูกตาพอดีเป๊ะ อาจจะอยู่ใกล้ๆกันเลยกับจุดโฟเวียนะคะ บริเวณนี้คือจุดบอดอยู่ด้านหลังนะคะ เป็นจุดที่มองไม่เห็นอะไรเลย เพราะไม่มีทั้งเซลล์รูปแท่งและเซลล์รูปกรวย อ่ะ ทีนี้พอเรารู้ว่าดวงตาของเรามันมีจุดอ่อน คือมันเป็นจุดที่เรามองไม่เห็นเวลาเราขับรถเห็นไหมคะ ถ้าไม่มีกระจกข้าง แล้วมีรถแซงขึ้นมาอยู่ในตำแหน่งที่เป็นจุดบอดพอดี นะคะ สายตาเราจะมองไม่เห็นอุบัติเหตุจะเกิดขึ้นได้ง่ายมาก ดังนั้นเขาจึงต้องมีวัสดุช่วยในการมองเห็นก็คือกระจกมองข้างนั่นเอง ที่เพื่อที่ว่าพอเรามองกระจกปั๊บเราจะเห็นภาพที่อยู่ข้างหลัง กรณีนี้ก็คือเป็นบริเวณที่รถสวนมาพอดี นะคะ ไม่ใช่รถสวนเนาะ รถขับแซงขึ้นมานะคะ กระจกอันนี้ก็จะเป็นตัวช่วย รูปนี้เป็นภาพการผ่าตัดเลเซอร์ดวงตาเอามาให้ดูเฉยๆนะคะ เพื่อสร้างความหวาดเสียว ทีนี้มาดูตัวอย่างโรคที่เกี่ยวข้องกับตาโรคแรกก็คือเยื่อตาอักเสบนะคะ เยื่อตาอักเสบก็เกิดจากเชื้อไวรัสหรือไม่ก็เชื้อแบคทีเรียเวลาเราขยี้ตานะคะขยี้ตามากๆเพราะมันคันอะไรแบบเนี้ยแล้วถ้านิ้วมือมีเชื้อโรคแล้วมันเข้าไปอ่ะมันจะก็จะทำให้เยื่อตาเราอักเสบแดง บวมแล้วก็มีน้ำตาไหลนะคะอันนี้ไม่อันตรายมากนะคะก็แค่ใช้ยาหยอดตาหรือยาปฏิชีวนะ นะคะกินยาปฏิชีวนะแล้วมันก็หยอดตาเราเรียกว่าโรคเยื่อตาอักเสบเพราะฉะนั้นเราไม่ควรที่จะขยี้ตาแรงๆนะคะ แล้วนิ้วมือเรามันก็มีเชื้อโรค ต่อไป ก็คือการเป็นแผลที่กระจกตาอันนี้มักจะเกิดขึ้นกับคนที่ใส่คอนแทคเลนส์นะคะใส่ถอดเข้าถอดออกอะไรแบบนี้เนื่องจากว่ามันมีการอักเสบของกระจกตานะคะ มันเกิดการระคายเคืองเกิดจากการบางครั้งนะคอนแทคเลนส์ที่ใส่นะมันก็ระคายเคืองดวงตานะคะ ทำให้กระจกตาอักเสบได้อาการก็จะคล้ายๆกับเยื่อตาอักเสบนะคะก็คือตาแดงแต่อันนี้จะเป็นเยอะกว่านิดนึงมีน้ำตาไหลมากอาจเกิดจากเชื้อไวรัสหรือแบคทีเรีย นะคะ เพราะว่าอันนี้เป็นถึงกระจกตาเลยไม่ใช่แค่เยื่อตา เอ่อวิธีการรักษาก็หาหมอนะคะพบจักษุแพทย์ใช้ยาหยอดตาหรือกินยาปฏิชีวนะ นะคะถ้ามีการติดเชื้อเราก็ต้องกินยา เอาความร้อนไปประคบช่วยต่อไปตาคุ้งกุ้งยิงนะคะที่เป็นกันเยอะ บางครั้งก็อดหลับอดนอนนอนน้อยนะคะ คนที่พักผ่อนน้อยอ่ะภูมิคุ้มกันร่างกายก็จะไม่แข็งแรง ดังนั้นถ้าเรารับฝุ่นรับอะไรมาอะไรแบบนี้เชื้อโรคเข้าไป นะคะ ตรงบริเวณโคนขนตาน่ะมันก็จะมีต่อมนะคะพอเชื้อโรคเข้าไปได้ง่ายมันก็จะอักเสบและเป็นหนอง นะคะอาการตากุ้งยิงก็คือเราเริ่มเจ็บก่อนเจ็บที่เปลือกตา แล้วถ้าเรายิ่งไปขยี้นะมันก็จะยิ่งอักเสบมากขึ้นแล้วก็เป็นหนองนะคะเวลากระพริบตามันก็จะเจ็บ นะคะ วิธีรักษาก็ไปหาหมอนะคะ หมอก็จะให้ยาหยอดตารวมทั้งยาแก้อักเสบซึ่งเป็นยาปฏิชีวนะนะคะ แต่ถ้าเป็นเยอะบางคนเป็นเยอะแล้วถ้ามันเป็นอยู่เปลือกตาด้านในอะนะคะ ก็ต้องผ่าออกนะคะ หมอก็จะทำการกรีดแล้วก็เอาหนองออกนะคะ ต่อไปต้อกระจกนะคะ ต้อกระจกดูรูปนะคะ มันเกิดจากเลนตานะคะ ไม่ใช่กระจกตานะ ชื่อต้อกระจกก็จริง แต่ความผิดปกติอยู่ที่เลนตาค่ะทุกคน ไม่ได้อยู่ที่กระจกตา มันมักจะเป็นสำหรับคนแก่นะคะ คนที่อายุมากอ่ะ มักจะเป็นต้อกระจกนะคะ สังเกตปู่ย่าตายายเราเนี่ย เลนตาจะเกิดการขุ่นมัว แล้วถ้าเป็นมากๆเข้าเนี่ย เราก็จะมองไม่ค่อยเห็น เนื่องจากว่าพอกระจก เอ่อ เลนตามันขุ่นอ่ะ ภาพก็จะมัวเหมือนมองผ่านหมอกอย่างที่บอกนะนะคะ เวลาที่เราดูดวงไฟ มันก็จะเหมือนกับมีรัศมีแฉกออกมากระจายออกมานะคะ อันนี้ต้อกระจกต้องผ่าตัดแล้วก็เปลี่ยนเลนตานะคะ ไม่ใช่เปลี่ยนกระจกตานะทุกคนนะคะ วิธีการรักษาก็เปลี่ยนกระจกตา เอ้ย เปลี่ยนเลนตาขอโทษทีนะคะ ต้องเปลี่ยนเลน รักษาได้ง่ายๆ เดี๋ยวนี้ก็วันเดียวกลับบ้านได้แล้วนะคะ บางทีหมอก็จะให้พักคืนนึง คนแก่มักจะเป็นนะคะ ต่อไปมาดูต้อหิน ต้อหินเนี่ยถือว่าเป็นต้อที่อันตรายที่สุดนะคะ เป็นต้อที่ร้ายแรงที่สุดในบรรดาต้อทั้งหลาย ดูนะคะ อาการของคนที่เป็นต้อหินก็คือจะปวดลูกตามาก เนื่องจากว่าความดันในลูกตามันไม่ ความดันอ่ะมันสูงนะคะ มันมีแรงดันสูงมาก มันจะทำให้เราปวดชนิดที่ว่าปวดตาจนทนไม่ไหวอ่ะ ปวดจนร้องขอชีวิตอ่ะ พูดง่ายๆนะคะ ต้องไปหาหมออย่างเดียว อย่าทนนะคะ ถ้าเริ่มมีอาการต้องไปหาหมอ ก็คืออยู่ดีๆปวดลูกตามากๆ โดยไม่รู้สาเหตุนะคะ เออ อาการมันก็อย่างที่บอกนะคะ ปวดมาก เนื่องจากว่าความดันในลูกตามันเพิ่มขึ้น มันก็จะไปกดทับเส้นประสาทตานะคะ เพราะว่าของเหลวในลูกตาน่ะมันถ่ายเทได้ไม่สะดวก ดังนั้นวิธีการรักษาก็คือหมอเริ่มแรกเนี่ยหมอก็จะให้ยาบางชนิดที่สามารถเอ่อขับของเหลวในลูกตาออกมาเพื่อลดแรงดันนะคะ ความเจ็บปวดก็จะน้อยลง แต่ถ้าของเหลวในลูกตามันระบาย มัน มันไหลเวียนมันถ่ายเทไม่ได้นะคะ แรงดันมันยังสูงอยู่เราก็จะปวดมาก และสุดท้ายถ้าเราทนไปนานๆไปก็คือตาบอดนะคะ มันสามารถทำให้เราตาบอดได้เลย นะคะ ทีนี้พอตาบอดมันก็รักษาไม่ได้แล้วอะนะคะ อ่า เป็นต้อที่อันตรายที่สุดนะคะ ต้องผ่าตัดระบายของเหลวในลูกตานะคะ หรือใช้ยาที่ลดความดัน อันตรายมากนะคะ ปวดทรมานมาก ต่อไปต้อเนื้อที่หลายคนอาจจะรู้จักดีเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าต้อลิ้นหมา สังเกตคนที่เป็นต้อเนื้อก็คือมันจะเป็นกลุ่มของเนื้อเยื่อนะคะ มันจะเริ่มงอกมาจากหางตาหรือว่ามุมด้านใดด้านหนึ่งของดวงตา มาจากข้างๆ ค่อยๆเป็นกลุ่มเนื้อเยื่อเกาะกันเป็นก้อน แล้วก็ค่อยๆลามเข้าไปในลูกตา ถ้ามันลามเข้าไปถึงในลูกตาดำ ทีนี้จะมีปัญหาเรื่องการมองเห็นละนะคะ แล้วทีนี้คนที่เป็นต้อเนื้อหมอจะไม่รักษาให้ง่ายๆ เอ้ยไม่ใช่ไม่รักษาให้ง่ายๆ เขาจะไม่ลอกออกให้ง่ายๆ จะต้องรอให้มันลามเข้าไปเยอะๆ ให้ให้เนื้อเยื่อมันหนาๆจริงๆ หมอถึงจะรักษาโดยการลอกเยื่อตาออกนะคะ ก็ต้องนอนโรงพยาบาล อ่ะ ทีนี้คนที่ชอบขี่รถมอเตอร์ไซค์แล้วไม่ใส่แว่นนะคะ บางทีลมมันปะทะฝุ่นละอองมันเข้าไปอะไรแบบเนี้ย มันจะทำให้เป็นต้อเนื้อได้ง่ายมากนะคะ มันก็จะแสบตาเคืองตาแสบนะคะ พวกนี้ เพราะฝุ่นละอองมันเข้าไป แล้วนานๆเข้าแล้วเนื้อเยื่อก็จะหนาขึ้นนะคะ ทีนี้มาดูความผิดปกติอันต่อไปเรียกว่าต้อลำไย หลายคนอาจจะไม่เคยได้ยินชื่อนะคะ ต้อลำไยก็คือลักษณะเหมือนกับเนื้อลำไยนะคะ คุณๆ สาเหตุเกิดจากกระจกตาค่ะ อ่า แต่เมื่อกี้ต้อกระจกเกิดจากเลนตา ต้อลำไยเกิดจากกระจกตานะคะ กระจกตาขุ่นมัว แสงมันผ่านเข้าไปไม่ได้ มันคนที่จะเป็นต้อลำไยมักจะเกิดจากการที่เกิดจากอุบัติภัย อุบัติเหตุอะไรเงี้ย หรือโรคติดเชื้อ กระจกตาขาวขุ่น ก็คือกระจกตามันติดเชื้อ พูดง่ายๆ มองดูเหมือนเนื้อลำไยเลย สุดท้ายอาจทำให้ตาบอดได้นะคะ ดังนั้นถ้ามีอาการก็ต้องรีบไปพบจักษุแพทย์นะคะ ถ้าประสาทตาไม่เสียก็ผ่าตัดเปลี่ยนกระจกตา จำให้ดีนะคะ ต้อกระจกเปลี่ยนเลนตา แต่ต้อลำไยเปลี่ยนกระจกตา เออ ทำไมไม่ตั้งชื่อให้มันคล้ายๆกันก็ไม่รู้เนาะ อ่า อันสุดท้ายค่ะทุกคน ก็คืออาการตาเพลียหรือตาเมื่อยล้านั่นเอง อ่ะ เกิดจากการที่เราจ้องคอมพิวเตอร์นานเกินไป หรือทำงานนานเกินไป อ่านหนังสือนานเกินไปอะไรแบบเนี้ย พูดง่ายๆคือใช้สายตานานเกินไป ก็จะทำให้เราปวดแล้วก็เมื่อยอ่ะ บริเวณหน้าผากอ่ะรอบๆดวงตา ยิ่งคนที่ชอบดูโทรศัพท์ในที่มืดๆตอนกลางคืนอ่ะ ปิดไฟนอนแล้วก็อ่านโทรศัพท์ดู YouTube อ่ะ แสงมันน้อยอ่ะ มันจะทำให้สายตาเราเสื่อมได้นะคะ แล้วก็ปวดลูกตา อ่า ดังนั้น ถ้าจะอ่านอะไรจะดูอะไรก็ขอให้มีแสงให้พอเหมาะนะคะ อย่าไปฝืน คนที่ชอบปิดไฟนอนเล่นเกมอะไรแบบนี้อันตรายมากนะคะ อ่ะ นี่ถ้าเราต้องผ่าตัดดวงตารูปสุดท้าย เห็นไหมคะ ไม่ต้องกลัวค่ะ เพราะเขาจะมีอุปกรณ์ที่ตรึงเราเอาไว้ เราไม่เจ็บหรอก เขาฉีดยาชา เขาจะ แต่ถ้า อุปกรณ์ทั้งหลายแหละที่ใช้ถ่างใช้อะไรแบบนี้ ดวงตาเราจะขยับเขยื้อนไม่ได้นะคะ แล้วเวลาเขาเย็บกระจกตาอะไรแบบนี้ โอ้โห ใช้ไหมละเอียดยิบชนิดที่มองด้วยสายตาเปล่าแทบไม่เห็นนะคะ อ่า วันนี้เรื่องนัยน์ตาและการเห็นภาพก็จบเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ